สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับคุณครูมิล่าอีกแล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วคุณครูมิล่าสอนเพลงอะไรคะ สอนเพลงสวัสดีใช่ไหมคะ เดี๋ยวสัปดาห์นี้เรามาร้องพร้อมกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ งั้นเราร้องพร้อมกันนะคะหนึ่ง สอง สาม สวัสดีสวัสดีนะคะ เมื่อเราพบปะเราต้องทักทาย ยกมือพนมขึ้นไหว้เรากล่าวทักทายพูดว่าสวัสดี สวัสดีเป็นคำทักทายของไทยมาตั้งแต่โบราณ ปู่ย่าตายายสืบสานคำทักทายนั้นพูดว่าสวัสดี สวัสดีสวัสดีสวัสดี ไม่ว่าจะไปที่ใด เมื่อเราพบเจอผู้ใหญ่เรายกมือไหว้พูดว่าสวัสดี อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็สวัสดีครับนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูมิล่ามีกิจกรรมมานำเสนอเหมือนกันเป็นกิจกรรมโดมิโนแสนสนุก เด็กๆ อยากรู้ไหมว่าโดมิโนคืออะไรอ่าโดมิโนก็คือจะเป็นแผ่นแบบนี้เลยของครูมิล่าทำเป็นแผ่นสีๆแบบนี้ ที่ทำกับไม้ไอติมแล้วก็มีสีมาติดติดติดแบบนี้ ซึ่งโดมิโนเล่นยังไงก็คือจะเล่นโดยการเอาสีที่เหมือนกันมาต่อต่อกันเป็นยาวๆแบบนี้นะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้จะเล่นสองคนขึ้นไปนะคะ จะเล่นทั้งแบบคู่แล้วก็แบบทีม กิจกรรมนี้เล่นไม่ยาก เดี๋ยวคุณครูมิล่าจะอธิบายแบบละเอียดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะนี่ก็คือจะเป็นวิธีการเล่นโดมิโนนะคะ อย่างแรกเลยเราจะแบ่งไม้ไอติมตัวนี้คือแบ่งทั้งสองฝั่งอย่างละเท่าๆกันคืออย่างละห้าแท่ง อันนี้ก็ห้าแท่งนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราจะให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มาหยิบตัวตรงกลางนี้ให้เป็นตัวเริ่มต้นก่อน สมมติเป็นตัวนี้นะคะ ซึ่งทั้งสองทีมก็จะเป่ายิงฉุบกันว่าถ้าใครชนะหรือแพ้ใครจะเป็นคนเริ่มก่อน สมมุติฝั่งนี้เริ่มก่อนนะคะ ฝั่งนี้ก็หาจุดสีแดงหรือว่าจุดสีน้ำเงินหรือจุดสีชมพูก็ได้ที่จะมาต่อกันให้ยาวขึ้น เช่นคนฝั่งนี้เอาสีแดงมาต่อตรงนี้ หลังจากนั้นฝั่งนี้ก็เริ่มต่อ ก็คือตรงนี้มีสีน้ำเงินใช่ไหมคะ อันนี้ก็มีสีน้ำเงินอยู่ตรงกลาง ก็เอาสีน้ำเงินตรงนี้มาตั้งตรงนี้ ฝั่งนี้ก็เริ่มต่อ จนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะหมด ตรงนี้ให้หมดก่อน แล้วก็ถ้าสมมุติว่าฝั่งนี้ไม่มีสีที่จะมาต่อ ก็ผลัดให้ฝั่งนี้ไป จะเล่นแบบนี้จนกว่าอีกฝ่ายจะหมดนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติหมดแล้วตรงนี้ยังเหลืออยู่ก็สามารถที่จะหยิบมาเล่นต่อได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นวิธีการเล่นโดมิโนของครูมิล่านะคะ เล่นง่ายนิดเดียวใครหมดก่อนฝ่ายนั้นก็ชนะเลยนะคะ อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ โดมิโนแสนสนุกของครูมิล่าไม่ได้เล่นยากเลยใช่ไหมคะอ่านะคะแล้วก็จากกิจกรรมนี้นะคะ สิ่งที่ได้ก็คือทักษะการคิดที่ได้จะได้ทักษะการสังเกต ก็คือเราต้องสังเกตว่าแต่ละสีมีสีอะไรบ้าง แล้วก็ทำยังไงให้เราชนะก่อนเพื่อนหมดก่อนเพื่อนนั่นเองใช่ไหมคะ แล้วก็ ทักษะ อี เอฟ ที่ได้คือทำให้เรามีสมาธิจดจ่อในการเล่นของเราแล้วก็ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีอีกด้วยนะคะสำหรับการเรียนในวันนี้คุณครูมิล่าก็มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ